สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตุ๊กตาหมีน่ารักเนาะจะมารีวิวนะคะนิยายเนี่ยเล่มนี้นะคะก็คือให้ท่านได้ของอร่อยนะคะเอ่อของผู้แต่งนะคะ เอ่อเซียรูนาลูร่าหกเก้านะคะไม่มั่นใจอ่านถูกไหมนะคะของสำนักพิมพ์ดีต่อใจเนาะนะคะค่อนข้างหนานะคะเล่มเดียวจบเนาะนะคะซื้อมาจาก Shopee นะคะในราคาประมาณสามร้อยหกสิบกว่าบวกๆนี่แหละค่ะจำไม่ได้เป๊ะๆเนาะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประมาณว่านางเอกของเราเนี่ยมีเพื่อนสนิทนะคะเป็นนักแต่งนิยายเนาะแล้วเพื่อนสนิทเนี่ยก็เหมือนกับว่ามาขอให้นางเอกเนี่ยอ่านนิยายตัวเองหน่อยนะคะแต่ทำไมก็ไม่รู้อ่านไปอ่านมาก็เหมือนแบบว่าได้ทะลุมิตินะคะเข้าไปอยู่ในนิยายเนาะเป็นตัวร้ายนะคะในเรื่องเนาะนิยายเล่มนั้นนะคะโดยที่เหมือนกับว่า เออเป็นตัวร้ายที่ชื่อเหมือนกันเลยนะคะเนาะเพราะว่าตัวนางเอกชื่อเมียวลี่ทะลุมิติเป็นท่านหญิงเมียวลี่เหมือนกันนะคะเนาะก็ ทะลุไปตัวเองแต่งงานแล้วนะคะมีสามีและมีลูกนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่เนาะนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ดีขึ้นด้วยอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งของอร่อยด้วยนะคะก็ไม่ไม่พูดมากกว่านี้จะเป็นการ spoil นะคะ โอ้แต่ว่าขอชื่นชมผู้แต่งนะคะค่อนข้างแต่งได้ดีเลยนะคะสำนวนดีนะคะดีมากๆเขียนรายละเอียดดีนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่า ปมต่างๆนะคะค่อยๆคลี่คลายเป็นทีละปมดีเลยนะคะ แล้วก็ชอบที่สุดนะคะคือตัวร้ายเนาะแบบตัวร้ายค่อยๆซ่อนเนาะนะคะแล้วค่อยเผยในช่วงสุดท้ายเนาะเป็นตัวร้ายแบบ last boss อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ดีค่ะอันนี้ขอชื่นชมเรื่องนี้ดีเนาะแต่จริงๆอยากให้เรื่องนี้ดังเหมือนกันนะคะค่อนข้างสนุกเลยอะไม่รู้ดังไหมอะอันนี้พอดีพอดีไปหาเจอยังไงก็ไม่รู้นะคะก็เลยลองซื้อมาอ่านนะคะก็เป็นผลงานคนไทยแต่งนะคะเนาะแล้วก็โอเคนะค่อนข้างไม่เสียดายเงินอ่านทีเดียวจบเลยนะคะแต่แอบพูดนิดนึงข้อรู้สึกว่าข้อแบบว่าติ่งนิดนึงเนาะก็คือพูดถึงอาหารน่ะเราชูเรื่องอาหารค่อนข้างเด่นนะคะแต่พูดอาหารนี่ไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการหรือว่ามีปฏิกิริยาการกินหรือว่าเยอะเท่าที่เท่าที่เหมือนกับเป็นชื่อเรื่องเนาะมันจะเป็นเชิงแบบ เป็นปมเนาะมีพวกเรื่อง ครอบครัวเรื่องสงครามเรื่องอะไรอย่างนี้เข้ามาเนาะอาหารยังไม่ได้แบบ คิดนะคะส่วนตัวนะก็ชูโรงอยู่เกือบทุกบทแต่ว่าไม่ได้แบบชูโรงเด่นมากเป็นตัวหลักๆเลยเหมือนกับชื่อเรื่องนี้เนาะเท่าที่คิดนะคะเนาะค่ะยังไงก็ลองไปหาอ่านดูกันนะคะ